สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับ Teacher นุกนะคะในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะวันนี้นะคะ Teacher นุกนะคะก็ยังอยู่ในเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะแต่วันนี้นะคะ Teacher นุกนะคะจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดทั้งหมดแปดแม่นะคะแล้วก็รวมแม่กอกาด้วยเป็นเก้าแม่นั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันได้เลยนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะในภาษาไทยแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะก็คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดกับมาตราที่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะมาตรานะคะที่ไม่มีตัวสะกดก็คือแม่กอกาค่ะมีหนึ่งเดียวเลยนะคะก็คือแม่กอกาให้นักเรียนจำไว้นะคะแม่กอกาคือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนะคะส่วนมาตราที่มีตัวสะกดนะคะก็คือมาตราตัวสะกดแปดแม่ของเรานั่นเองค่ะมาตราตัวสะกดแปดแม่นั้นคือเป็นมาตราที่มีตัวสะกดนะคะ อ่ะอย่างเช่นนะคะแม่กอกาอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แม่กอกากันก่อนเลยนะคะนักเรียนแม่กอกาคือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนะคะอ่ะคือคำประกอบด้วยพยัญชนะและสระโดยไม่มีตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าโต๊ะ ไข่ เกลือ เวลาเพราะนักเรียนเห็นไหมคะนักเรียนสังเกตว่าหลังก็คือ ทุกคำนะคะเป็นสระหมดเลยไม่มีนะคะตัวสะกดอยู่ข้างหลังเลยใช่ไหมอ่าดูอย่างเช่นคำว่าไข่นักเรียนเห็นไหมขอไอไข่ไม่เอกไข่ก็คือ ใช้อะไรคะอยู่หลังสระอะไรอยู่หลังสระ ไอไม้มาลัยนั่นเองอ่า ทีนี้เรามาดูต่อกันที่ตัวสะกดค่ะตัวสะกดคืออะไรคือพยัญชนะที่อยู่ท้ายสระและประสมกับสระนั้นๆนะคะทำหน้าที่บังคับเสียงให้เป็นไปตามมาตราตัวสะกดนั่นเองอ่า อะไรนะอ่ะอย่างเช่นนะคะคำว่ากวางคำว่ากวางใช้งองูเป็นตัวสะกดนักเรียนสังเกตนะคะแปดแม่ของที่เชอร์นุกอธิบายไปนะคะที่ว่าอ่ะทำไมแม่กอกาแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดนักเรียนสังเกตเห็นไหมกวางมีงองูเป็นตัวสะกดอ่ะคำว่านกก็เช่นกันมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะส่วนคำว่าชามมีมอม้าเป็นตัวสะกดถ้า คำว่าชามอ่ะลดรูปมอม้าออกไปชออาชาอย่างเงี้ยคำว่าถ้าไม่มีมอม้าจะอ่านว่าชาคำว่าชานี้จะอยู่ในมาตราแม่กอกาพอมีมอม้ามาเป็นตัวสะกดปุ๊บคำว่าชามนั้นทำไมคะมีมอม้าเป็นตัวสะกดจะอยู่ในมาตราอะไรคะแม่อะไรแม่กลมนั่นเองค่ะเก่งมาก อ่ะทีนี้มาตราตัวสะกดนะคะ มีอะไรบ้าง มาตราตัวสะกดจัดไว้เป็นพวกพวกตามเสียงสะกด เรียกว่ามาตราแม่ ซึ่งมีทั้งหมดกี่แม่คะแปดแม่นั่นเองอ่ะไม่รวมแม่กอกานะคะ เด็กๆแม่กอกาคือมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ อันนี้ teacher นุกกำลังจะพูดถึงมาตราที่มีตัวสะกดนะคะ มาตราที่มีตัวสะกดมีกี่แม่นะ เอาใหม่สิ มีทั้งหมดแปดแม่นั่นเองค่ะ ได้แก่แม่อะไรบ้าง หนึ่ง แม่กก สอง แม่กง สาม แม่กด สี่ แม่กล ห้า แม่กบ หก แม่กลม เจ็ด แม่เกย แปด แม่เกลนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเรามาดูว่าตัวสะกดแต่ละแม่มีพยัญชนะใดบ้างอ่ะหนึ่งดูที่แม่กงเลยค่ะ แม่กงนะคะมีงองูนะคะเป็นตัวสะกดนะคะ คือแม่กงนะคะใช้พยัญชนะงองูตัวเดียวนะคะ เช่นคำว่ากุ้งอันนี้ที่เชื่อนุกยกตัวอย่างนะคะอ่ะถัดมาค่ะ ต่อไปแม่กลม แม่กลมนะคะ ใช้พยัญชนะมอม้านั่นเองค่ะ เช่นคำว่าซ่อมนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลมนั่นเองค่ะอ่ะต่อไปค่ะ แม่เกย แม่เกยนะคะ ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ก็คือใช้แม่เกยเนี่ยใช้ยอยักษ์เป็นพยัญชนะนะคะ ก็คือ ก็คือลงท้ายด้วยพยัญชนะ พยัญชนะยอยักษ์กันนักเรียนจะอยู่ในมาตรานะคะ แม่เกยนั่นเองนะคะ เช่นคำว่าด้วยที่ teacher นุกยกตัวอย่างมาให้อ่ะถัดไปข้างๆเลยค่ะ แม่เกิลอ่ะแม่เกิลนะคะ ใช้พยัญชนะวอแหวน เช่นคำว่าหิวนะคะคำว่าวอคำว่าหิวนั้นใช้พยัญชนะวอแหวนวอแหวนนั้นเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลนั่นเองค่ะ อ่ะไปดูกันต่อนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ มาตราแม่กกอ่ะทีนี้นักเรียนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วอ่ะ teacher นุกคะเมื่อกี้สี่แม่เมื่อกี้ค่ะทำไมถึงมีใช้แค่พยัญชนะเดียว นักเรียน teacher นุกสอนไปอ่ะที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าทำไมคะ ตัวสะกดนั้นนะคะมีทั้งตรงแม่กับไม่ตรงแม่สี่แม่เมื่อสไลด์ที่แล้วที่ teacher นุกนะคะ ได้ชี้แจงไปนะคะ มีพยัญชนะเดียวนั่นก็คือมีแม่อะไรบ้างอ่ะสี่แม่ที่ผ่านไปเมื่อกี้อ่ะนักเรียนลองย้อนกลับไปทบทวนอ่ะทีนี้ teacher นุกจะพูดถึงสี่แม่ตรงนี้นะคะสี่แม่ตรงนี้ที่นักเรียนนั้นเห็นแต่ละแม่นั้นทำไมใช้พยัญชนะเยอะจัง เนื่องจากว่าทำไมคะแต่แต่ละแม่ก็จะมีหลายพยัญชนะนะคะที่ออกเสียง เหมือนกับมาตราตัวสะกดของเขานั่นเองอ่ะอย่างเช่นแม่กกเป็นต้นนะคะแม่กกนะคะใช้พยัญชนะกอไก่ขอไข่คอควายและก็คอระฆังค่ะอย่างเช่นคำว่าเรียกคำว่าเรียกนะคะตัวสะกดคือกอไก่กอไก่ก็คืออยู่ในมาตราแม่กกนั่นเองค่ะอ้าวทำไมมีขอไข่คอควายนักเรียนขอไข่คอควายนั้นก็คือทำไมคะเวลาคำลงท้ายคำอ่านนะจะอ่านเป็นทำไมคะออกเสียงกอนั่นเองอ่ะต่อไปแม่กลแม่กลนะคะก็มีทั้งตรงแม่และไม่ตรงแม่เห็นไหมพยัญชนะที่ตรงแม่ของแม่กลนะคะคือนอหนูส่วนพยัญชนะที่ไม่ตรงแม่ก็คือยอหญิงนะคะนอเนนรอเรือลอลิงและก็รอจุฬานั่นเองค่ะแต่ทำไมคะทั้งห้าแม่นี้นะคะยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงรอจุฬานั้น ออกเสียงนอนั่นเองนะคะก็เลยอยู่ในมาตราแม่กลนะคะอย่างเช่นคำว่าช้อนที่เชื่อนุกให้มานะคะช้อนนะคะตัวสะกดคือนอหนูนะคะอ่าต่อไปแม่กบแม่กบนะคะก็จะมีพยัญชนะบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันและก็พอสำเภานะคะพยัญชนะที่ตรงแม่ของมาตราแม่กบนั่นก็คือบอใบไม้ส่วนปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภานั้นคือพยัญชนะที่ไม่ตรงแม่นะคะแต่ออกเสียงบอนั่นเองอ่ะมายกตัวอย่างของเชื่อนุกนะคะเช่นคำว่าชอบคำว่าชอบอ่ะคำนี้เชื่อนุกยกมานะคะเป็นตรงแม่นะชอบตัวสะกดเป็นบอใบไม้นะคะอยู่ในมาตราแม่กบนั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานะคะแม่สุดท้ายก็คือแม่กดนั่นเองค่ะนักเรียนสิ่งที่ต้องจำเยอะที่สุดเลยคือแม่กดนะคะเนื่องจากว่าพยัญชนะในแม่กดเนี่ยมีทั้งหมดสิบแปด สิบแปดพยัญชนะด้วยกันนะนักเรียนก็เลยอาจจะจำยากและสับสนนิดนึงนะคะทั้งสิบแปดพยัญชนะนี้ออกเสียงดอหมดเลยอ่ะทีนี้ มีอะไรกันบ้างมีพยัญชนะอะไรกันบ้างหนึ่งมีดอเด็กนะคะจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอเชออ่าดอชดาดอบันตักนะคะทอฐานทอนางคนโททอพุทเท่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสาราสอฤาษีและก็สอเสือค่ะอ่าพยัญชนะที่ตรงแม่นะคะก็คือดอเด็กนั่นเองส่วนพยัญชนะที่ไม่ตรงแม่ก็คือตั้งแต่จอจานถึงสอเสือเลยนะนักเรียนเป็นพยัญชนะที่ไม่ตรงแม่นะคะแต่ทำไมคะออกเสียงดอนั่นเองนะคะก็เลยต้องอยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองค่ะ teacher นุกยกตัวอย่างนะคะคำที่ตรงแม่มาคือคำว่าจัดนั่นเองค่ะคำว่าจัดนั้นนะคะดอเด็กนะอยู่อะไรคะดอเด็กอยู่ในมาตราแม่กดก็คือตัวสะกดอะทำไมคะของคำว่าจัดคืออยู่มันคือดอเด็กนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อ ตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดแบ่งได้สองประเภทค่ะ คือตัวสะกดตรงตามมาตราและตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะนักเรียน ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ มีทั้งหมดสี่แม่ค่ะ ได้แก่แม่กก แม่กด แม่กล แล้วก็แม่กบนั่นเองค่ะ ก่อนจากจบคลิปไปวันนี้นะคะ teacher นุกอยากขอทบทวนนักเรียนนะคะอ่าทบทวนนักเรียนก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะอ่า teacher นุกอยากถามนักเรียนว่าอ่ามาตราตัวสะกดแบ่งได้กี่ชนิดคะเออนักเรียนตอบได้ไหมเอ่ยเก่งมากค่ะ มาตราตัวสะกดแบ่งได้สองชนิดนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะมาตราที่ไม่มีตัวสะกด กับมาตราที่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียน มาตราที่ไม่มีตัวสะกดมีแม่อะไรคะอ่าเก่งมากค่ะ แม่กอกานะคะ มีแม่เดียวคือแม่กอกา แม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะคะ ส่วนมาตราที่มีตัวสะกดนั้นมีทั้งหมดกี่แม่เอ่ย เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดแปดแม่นะคะ นักเรียน อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องมาตราตัวสะกดทั้งหมดแปดแม่นะคะ มาตราตัวสะกดทั้งหมดแปดแม่ก็แบ่งอีกสองประเภทคืออะไรบ้าง อ่า แบ่งเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงแม่และไม่ตรงแม่นั่นเองค่ะ อ่า teacher นุกนะคะ อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ทบทวนคลิปนะคะ หลายๆ ครั้ง เพื่อที่ให้นักเรียนเข้าใจตัวสะกดมากขึ้นนะคะ เข้าใจในเรื่องมาตราตัวสะกดมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่ teacher นุกเป็นห่วงเลยคือมาตราแม่กดนั่นเองนะคะ ซึ่ง มาตราแม่กดนั้นมีพยัญชนะนะคะที่อยู่ในมาตราแม่กดตั้ง สิบแปด ตัวด้วยกันนะคะ นักเรียนบางคนนะคะอาจจะยังสับสนนะคะ นักเรียนพยัญชนะ สิบแปด ตัวคือมันเยอะมากนะคะ นักเรียนอาจจะยังสับสนพอสมควรนะคะ teacher นุกเลยอยากให้นักเรียนตั้งใจเรียน แล้วก็ทบทวนคลิปนะคะ โอเคไหมอ่ะยังไงนะคะ teacher นุกขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย